วันนี้มากิ๋นเกี๊ยวหมูเด้ง เกี๊ยวหมูเด้ง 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 สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับหมูเด้ง หมูดั้ง เกี๊ยวหมูเด้ง เกี๊ยวหมูเด้งฝีมือ ฝีมือตากล้อง นี่ครับ หมูเด้ง น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ผักสดๆ จากสวนของเปิ้น บ่ใจ้สวนของเฮา มาครับ มาจิ้มกั๋นเลย ไส้แรก ไส้หมูเด้ง บ่าวดงเอาอันนี้ก่อน น้ำจิ้มเบาๆ ไปก่อน อืม อร่อย นุ่ม อืม มีไส้สอง เป๋นไส้หมูเด้งเหมือนกั๋นนะ แต่มีอัดปู ปูอัด นี่ อันนี้ขอจัดเป๋นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกั๋น อืม อืม อร่อย น้ำจิ้มสุกี้ อืม คำโตๆ อืม อร่อยครับ หันในคลิปเปิ้นว่ะ ตากล้องใค่ลองเยียะหื้อกิ๋น จัดไป อร่อย <coughs> ไปทำตามกั๋นได้นะครับ วัตถุดิบก็มีไข่เจียว หมูเด้ง ปูอัด แล้วแต่ไข่ ไส้กุ้ง ไส้หยังก็แล้วแต่ แล้วแต่มัก แล้วแต่ชอบ วันนี้อาจจะมีเสียงจั๊กแจ่มหน่อยเนอะ ง่วงง่วงธรรมดาครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน ไปปะกั๋นใหม่ เมนูใหม่ คลิปหน้า สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ